ว่าสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับคุณเบิร์ตรบกวนสอบถามหน่อยครับปกติอาจารย์อัปเดตข่าวสารจากแหล่งไหนบ้างครับและก็ห้าสิบหกขีดหนึ่งอาจารย์อ่านอัปเดตทุกปีหรือเปล่าครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ โอเค ก็ <clears throat> เอาเรื่องแหล่งข้อมูลก่อนนะครับ แหล่งข้อมูลเอาจริงๆแล้วก็แหล่งข้อมูลทั่วไปนะครับ เอ่อ หลักๆเนี่ยก็ ก็หนังสือพิมพ์หุ้นใช่ไหมครับ หลายๆหัวนะครับ ทันหุ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับนะ แล้วก็สองนะครับ ก็จะเป็นพวก เอ่อ โบรกเกอร์นะครับ ที่เขาเนี่ยก็จะมาเล่าให้ฟังทุกเช้าใช่ไหม อ่า ก็จะมีหลายๆ หลายๆโบรกเกอร์ที่ทำอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ ก็จะมาอัปเดตข่าวจากพวกนี้ด้วยนะครับนะ เอ่อ สามนะครับนะ ก็ ก็คิดว่าข่าวหลักๆก็น่าจะมาจากตัวที่เราเนี่ยไป Company Visit อะไรอย่างเงี้ยเบิร์ตนะ ก็ทำให้เราได้ <coughs> ได้อัปเดต เอ่อ ข้อมูลธุรกิจอยู่แล้วประมาณนี้นะครับ จริงๆต้องบอกว่าในเรื่องของอัปเดตข่าวอ่ะเบิร์ต เอาจริงๆเลยนะ เอาจริงๆเลยนะ พี่คิดว่าสำหรับพี่นะ ไม่ใช่สาระสำคัญเท่าไหร่ สำหรับพี่นะ สำหรับพี่นะ
อืม
<coughs> ข่าวอ่ะ ในมุมมองของพี่คือ ข่าวมันคือข้อมูลใช่ไหมที่เราอยากได้อ่ะเบิร์ต มันคือข้อมูลใช่ไหม ทีนี้
อืม
พี่อาจมีความคิดว่า ถ้าเรารอข่าวเนี่ย สมมุติถ้าเป็นข่าวดีก่อน ถ้าเป็นข่าวดีก่อน ถ้าเป็นข่าวดีเนี่ย การที่มันออกหนังสือพิมพ์แล้วเนี่ย มันสำหรับพี่อ่ะ เรียกว่ามันน่าจะเป็น last source แล้ว <chuckles> มันน่าจะเป็นแหล่งสุดท้ายแล้วอ่ะ เออ นั้นพี่คิดว่ามันก็จะ too late อ่ะ ช้าเกินไปใช่ไหมครับ
อืม
เอ่อ แต่ถ้าเป็นข่าวร้าย <coughs> อันนี้ดี อันนี้ชอบ อ่า เวลาอ่านข่าวจะชอบฟังข่าวร้าย อ่านข่าวร้ายมากกว่า เพราะข่าวร้ายเนี่ย <coughs> มันทำให้ราคาหุ้นร่วง มันทำให้เราอ่ะมีเวลาในการที่เราจะทำการบ้าน ศึกษาหุ้น นัด company visit อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
อืม
อ่า ยกอย่างให้เล่าให้ฟังสั้นๆนะ
อืม
เล่าให้ฟังสั้นๆนะ
ครับ
อย่าง อย่าง อย่างตอนที่เซเป้มีปัญหาอย่างเงี้ย ที่ ที่มีปัญหามาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับนะ <coughs> ที่ราคาร่วงมาจาก
อา
ร้อย บาทอะเบิร์ต ตอนนี้เหลือแบบ ยี่สิบสามสิบ แล้วอะนะครับ ร่วงมา
อืม
หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะนะครับ ก็ <coughs> เนี่ยพอมีข่าวร้ายปุ๊บเนี่ยก็มีเวลาให้เราอะทำการบ้านได้นาน ได้นาน
อืม
อ่า นะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ย แล้วก็ขอนัด company visit ด้วย อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น อ่า นะครับ ก็ <coughs> เราไม่ได้ไปหาข่าวดีอะนะครับ แต่เราชอบข่าวร้าย แล้วเพื่อดูว่า เอ๊ะ มันเป็นข่าวร้ายเนี่ยชั่วคราวหรือเปล่า หรือถาวร อะไรเงี้ย นึกออกไหม อ่า
อืม
เพื่อหาโอกาส เอ่อ ภาพยาวๆ อะไรเงี้ย ที่เราสามารถลงทุนได้ อะไรเงี้ย เป็นต้นนะครับ เนี่ยก็
อืม
งั้นเวลาดูข่าวชอบดูข่าวร้ายมากกว่านะครับ ส่วน <coughs> ข่าวดีอะส่วนใหญ่เนี่ย เวลาทำการบ้านนะครับ เวลาฟัง เอ่อ อ่านงบ เวลาอ่านงบ อัปเดตในแต่ละไตรมาส ก็จะแบบทำการบ้านอยู่แล้วไงเบิร์ต
อืม
ว่าบรรทัดไหนตัวเลขมันเป็นยังไง เอ๊ะ มันมีตัวเลขบรรทัดไหนที่มันดูแปลกๆ มันดูผิดปกติ เอ๊ะ มันอาจจะสร้างโอกาสได้ในอนาคตหรือเปล่านะ เอ๊ะ อย่างเงี้ย หาคำตอบดีกว่านะ อะไรเงี้ย นึกออกไหม ส่วนมากก็
อืม
เอ่อ <coughs> ส่วนมากการทำงานพี่มัน มันจะเกิดจากการทำงานจาก จากพวกเนี้ย อัปเดต follow up อะไรเงี้ย งบการเงิน เอ็ม ดี แอนด์ เอ บันทึกทุกครั้งทุกไตรมาส เอ่อ หมายเหตุประกอบงบ อะไรเงี้ย บันทึกละเอียด เราฟัง Opp Day อย่างเงี้ย อ่า แล้วก็โน้ตคำถาม
อืม
ตรงไหนที่ใน Opp Day ตอบแล้วก็แล้วไป อันไหนที่ใน Opp Day ยังไม่ตอบ อ่ะ ก็ขอ ซี วี หน่อย อะไรอย่างเงี้ย เป็นต้น
อืม
อ่า ดังนั้นของพี่ก็ ก็ <clears throat> ก็จะเป็นอะไรที่ ที่ ที่ไม่ ไม่ ไม่ได้โฟกัสการแบบฟังข่าวแบบต้องเยอะมากๆ อะไรอย่างเงี้ย จะ จะไม่ค่อย ส่วนมากจะอยู่ในเนื้องานมากกว่า
อืม แล้วไอ้ ห้าสิบหกขีดหนึ่ง ล่ะ
อ้อ ห้าสิบหกขีดหนึ่ง เนี่ย ก็เดี๋ยวนี้เป็น Annual Report แล้วนะครับ ไม่มี ห้าหกขีดหนึ่ง แล้วนะครับ เอ่อ Annual Report เนี่ยก็ <clears throat> ต้องอัปเดตทุกปีครับ เพราะในนั้นเนี่ย คืออย่างงี้เบิร์ต จะเล่าให้ฟังว่าใน Annual Report มันมีอะไรนะครับ <clears throat> ถามว่าต้องอ่านอัปเดตทุก ทุกปีไหม คำตอบ a must นะครับ ต้องนะครับ ไม่ใช่ควรนะครับ
อืม
ต้องนะครับ
อืม
เหตุผลเป็นเพราะว่าข้อมูลครับเบิร์ต ข้อมูลเนี่ยนะเบิร์ตนะ ที่เราสามารถเข้าถึงข้อมูลของบริษัทได้นะครับ จะมีหลายแหล่งด้วยกัน เช่น หนึ่ง Annual Report เอ็ม ดี แอนด์ เอ งบการเงิน หมายเหตุประกอบงบ Opp Day <clears throat> Company Visit ใช่ไหมครับ ประมาณนี้นะคร่าวๆนะ
อืม
ประมาณนี้นะครับนะ หกเจ็ด แหล่ง Scuttlebutt อะไรก็ว่ากันไปนะครับนะ <clears throat> แหล่งพวกนี้มันให้ข้อมูลที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเบิร์ต โดยสิ้นเชิง
อืม
ดังนั้นทุกแหล่งเนี่ยต้องอัปเดตทุกๆงวดอยู่แล้ว โดยปกติ
อืม
อ่า ใน Annual Report เนี่ยจะมีข้อมูลบางอย่างที่เป็นรายปีเบิร์ต เช่น <clears throat> เช่น แนวโน้มอุตสาหกรรม อ่า แนวโน้มอุตสาหกรรม
อืม
หรือ เอ่อ ข้อมูลทางสถิติบางอย่างของบริษัท ซึ่งบางบริษัทเนี่ยเขาจะอัปเดตไว้ใน Annual Report เท่านั้นแหล่งเดียวก็มีเหมือนกัน
อืม
ครับ เพราะว่าอย่างนี้ คือใน Annual Report อะเบิร์ต มันเป็นเอกสารที่ ที่มีจำนวนหน้าเยอะ ใช่ไหม
อืม
มันปาไป สี่ร้อย หน้า ห้าร้อย หน้า มันทำให้มันสามารถใส่ข้อมูลได้เยอะ เก็ตไหม ถ้าเทียบกับ เอ็ม ดี แอนด์ เอ อะเบิร์ต เอ็ม ดี แอนด์ เอ เนี่ยเต็มที่ก็ สาม หน้า สี่ หน้า Opp Day สไลด์ก็มาแค่
อืม
สี่สิบห้า นาที
อื
<clears throat> สไลด์ก็
ม
let's say สิบ หน้า ยี่สิบ หน้าเต็มที่ ใช่ป่ะ
อืม
มีแต่รูปด้วยนะ หนังสือน้อยด้วยนะ แต่ใน Annual Report เนี่ย <coughs> มี สี่ร้อย หน้า เขาสามารถใส่ข้อมูลมาได้ โอ้โห มหาศาลนะเบิร์ต อ่า ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีข้อมูลที่จำเป็นเนี่ย
อืม
ที่ ที่อาจจะมากกว่าในแหล่งอื่นๆได้ครับ